แม่ง จี่หนังครับ หนังอีหยังบี
หนังควาย
ฮะ
ควาย
ควายหรืองัว
ควาย แต่นี่มันงัวหรอก ควายจ้า
จี่มันเป็นหยัง
จี่ให้มันหอมแล้วก็เอาไปตำ เอ้ย ไปทุบ
ทุบบ่
ไม่จี่มันหอมได้ จี่คน จี่คน จี่อันนี้มา
โอ้
คน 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 คนหลาย
นี่ครับ โค้ชอยู่ทางหลังเลย โค้ช
ผู้คุม ผู้คุมงาน
ผู้คุมงานเลย
ไฟไปทางนั้นอยู่นะ
นี่ครับ สาวจี่หนังครับ
จี่ภาพยนตร์ จี่ภาพยนตร์ฮะ โอ้โห หาบ่เห็น
มาลูกค้านี่มาให้มาลูกค้าน้อยนี่เปลี่ยนตับกระดูกหมู
จี่ภาพยนตร์ได้นี่ ลูกค้าเอาภาพยนตร์มาฝากพี่แมนเทื่อละเป็นกิโล ตัวนี้ไหม้ ไหม้ ไหม้นี่เลย
ไม่เอาออกแล้ว
ผมก็ได้ยินเสียงโบด้วยแท้
อารมณ์ดีแต่ว่า
ไหม้พูดเลย ดูเลย
โอเค
เนี่ย พอบอก
ฮั่น
นวลอยู่บ่มี นวลบ่
นวลคือหยัง
บ่ มันดำเลย
อ่อนซอยอยู่บ่มีนี่ของเขานี่
นี่ครับ แล้วก็ซอยแล้วก็ต้มครับผม ไปเบิ่งขั้นตอนการต่อไปเลยครับ มาอย่างไร
ไข่ ไข่ มันมะกรูด
นี่ครับ หลังจากที่ อันนี้หนังเนี่ยเอาไปจี่ก่อนวะ นี่ครับ หนังเอาไปจี่ก่อนครับ จี่แล้วก็เอามาหยังก่อน เอามาต้มเนาะ
ตัดตอน ตัดตอนแล้วก็ไปต้ม
โอ้
เขาอ้อมหลัง ต้องขัดของมันต้องเช็ดมันเช็ดมันจะนอนต้ม มาถ่ายตรงนี้
นี่ครับ ต้มเฮิงมาเนี่ยต้มโดนอยู่ป่ะ
ประมาณ ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่งนี่ครับ มันก็สิเปื่อยนะครับ ไปหาอยู่ใส่ผักขี้เหล็ก
อุ้ย เลาะถง เลาะเหลว
นี่ครับ ใกล้ได้ยังนี่ซ้ำนี่
พอแล้วค่ะ
พอแล้วป่ะ
พอแล้ว
พอแล้วโป้งหมดเลย นี่ครับ
ไอ้คอนเทนต์เนาะโอ้อันนี้คือหลัง แม่ หมด
ใส่หม้อ
นี่ครับ
เอาหมูมาใส่หม้อแล้ว
อะไร
ก็
ข้าวเบื่อ
อืม
ข้าวเบื่อค่ะ ใส่เข้าไปเลย
ตัดเลยยานางยานาง ตำข้าวเบื่อกับยานางใส่กันตัวกระพริกควันมันก่อนในตัวอย่าเฮ็ดนั่นหลายพริกควันมันออกเออพริกควันมันแล้วก็ทิ่มลงเท่าละใบละใบ พริกควันพร้อมน้ำนะอย่าให้มันถือหลายเริ่มแล้วมันเป็นน้ำจั่วๆได้เวลาตัก วันนี้เราต้องเคยเฮ็ดเชื่อ เออ ตำ
ใช่เลยใช่เลย เรามาเห็นเราใส่เลยเออตำ
สมมุกสมมุกจังหน่อยได้ กินเองทำเองกินเองไง
ทำมาเป็นตะแหลกแล้ววะ
จังวะ ตีนก็ได้นี่
ตีนหนีบไหม เอาตีนหนีบคอกไว้หาของเลย
แม่ลูก ลูกทุ่งดีดี
โอ้ตายแล้วอุตส่าห์ที่ทายโชว์ผู้เบานะว่าเป็นคนแบบว่าสุภาพยังก็กุลสตรีกันทั้งกับเขาครับพี่น้อง
อันนี้กุลสตรีจ้า เอ้าโปรตีนเยอะไง โปรตีนหลาย
ใส่บะพริกนะครับพี่น้องครับ นี่ครับง่ายลงมาตำอยู่ทั้งหลังครับ ตำอยู่ทั้งเส้นมันตำมันแหลก
ตำบ่แหลกกินถึงโอ้ มันเปื้อนเลยคะแนนมันเปื้อน เออแม่ แม่ มันสิแหลกอยู่บ่นี่
แหลกแล้วนั่นนะ
เบิดแฮงเลยได้นี่นะ
เบิดแฮงแล้วครับพี่น้อง
เบิดแฮง เมื่อยเลยได้นี่เด้อ
อันนี้ยาดองบ่บี
กระปุกมะขาม
อ๋อ มะขาม อ๋อ นี่ก็เป็นเฮ็ดเองนะครับพี่น้องครับ
ขาม
บักแซวเด้
ขามบักแซว
แต่ว่าตำนี่ท่านแหลกอยู่นี่ครับ จะได้สิได้ผัวนำเขานี่
อุ้ย
อีก จริงเขาต้องใส่เครื่องปั่นเนาะ
มันบ่ได้อรรถรสในการกิน
บ่
มันบ่ได้เมื่อยซะก่อนแล้วจะกินหั้นนะ มันแซ่บ เพราะ อ่ะ
เสียง
จริงๆนะ เขาต้อง
เสียงต่ำคอยลง คอยลง เบาลง เบาลง
เขามีก๊อกสองอยู่ ก๊อกสอง ก๊อกสอง ก๊อกสาม เปลี่ยนมือแล้วดิ
มีดมาไหม ตำไหม
เออ แม่ มันเอาเลขอันฮอดใส่นี่
ป้า เอาแหลกทำใดนี่ มันสิลิ้นห้อยแล้วเนี่ย ครับ บ่ได้
โอ้ย มันก็เป็นโคโลเคเลนี่ มันก็บ่ทันได้ได้แล้ว ต้องตำให้มันละเอียดแน่พุ่นแล้ว ตำเข้าไป
ว้าย
ไป บัดนี้มา แม่สิตำ มันสิขั้นตอนนี้ตัดไปนี่ บัดมันละเอียดจังมาเบิ่งอีก
บัดมันละเอียด
ไป บัดนี้
หมู เอาหมูใส่หม้อครับ
มา
นี่ครับ
เอาแม่
ป๊าด
เอาอันนี้ออกอยู่บ่นี่
บ่ต้องเอาออก บ่ต้องเอาออก ใส่เลย
เอาออกใส่กันเลย
นี่ครับ เอาหมูใส่เฮ็ดหยังบี เอาหมูใส่เฮ็ดหยัง
รวนให้มันนั่น
โอ้ ให้มันสุกก่อนละ
มันสุกก่อนแล้วก็มาห่อเครื่องเอานี้ ผงนัวไว้ใส่คนลาวเบิ่งแน่ เฮาบ่ได้ใส่หลายคือเขาได้
ผงนัวบ่
อย่าเพิ่งใส่
เอาผงนัวใส่บ่
อย่าเพิ่งใส่
โอเค อ๋อ
หนังที่ต้ม
หนังครับ ใส่
หนังที่ต้มไว้
เดี๋ยวอย่างเดียว บ่มีหอย บ่มีหอยใส่
ไปหายังทันอยู่
บ่ทันได้
ว่าตลาดเด้ <laughs> ไปหาอยู่ตลาด ซิมดูหนังนะ เอา
ยัง ยัง
รอให้มันฮ้อนก่อน รอให้มันฮ้อนก่อน
ชอบผัก
ตัวคือบ่ได้มันเรียบร้อย ไอ้ตู้ตีได้ใส่กันก็ไปเลิศเลย
อันนี้ยังไง
น้ำ เทเข้าไป
ใส่ อ๋อ ใส่หลาย มาแล้วใส่หลาย เออ
เกือบบอก
นี่ก็คน เออ เออ นั่นล่ะ แล้วก็คนกวนให้ข้าวเบือแตก แล้วก็ไปใส่หม้อ
เออ นะ ต้องมีโค้ดเด้ มีโค้ดครับพี่น้องครับ
อันนี้เรียบร้อยตัวนั้นแล้วก็มันฮ้อน มันนี่ก็ตัวขั้นตอนเตรียมตักปลาแดกใส่บัดนี้นะ
แกงผักขี้เหล็ก
คน เออ
ฝึกหัดนะ พนักงานฝึกหัดเนี่ย กำลังฝึกหัดนะครับ ก่อนจะออกเรือนเราต้องฝึกหัด นี่ครับ เอาใส่หม้อครับพี่น้อง
เทแล้วบ่
เทเลย
เทหม้อเลย เออ
ว้าว
นี่เราต้องมีขั้นตอนสุดท้าย น้ำล้างครก เนี่ย
อ๋อ ล้างครกความ โอ้ย แน่นอนเลย
ไข่เข้า เออ เติมไข่เข้าไป เออ นี่มันฮ้อนกว่านี้แหละ เตรียมปลาแดกใส่ ปลาแดกในข้างเสาค่ะ กินปลาตอนมันน่ะ
นี่ครับ
ปลาแดกตอน
ปลาแดกตอน
ปลาแดกตอนจ้า อย่าให้มันเดือดซะก่อน ถ้ามันเดือดซะก่อนเด้อ จะใส่ปลาแดก สีขาว
นี่ครับ ก่อนจะออกเรือนเราต้องฝึก
โอ้ ของแซ่บเลยนี่
เอ๊ะ
ปลาแดกพี่น้อง ปลาแดก ปลาแดกข้ามปี
จักปีแล้วเนี่ย
หน่อยเดียว ปลาแดกเรา มันสิเบิดแล้วนี่
ไปดูหนังกับคุณตาค่ะ
คุณตาไปแล้วบ่
จะพาไปดูต เหลืองเริ่มสุก โตตักใส่หั่นก่อนแล้วโตปลาแดกมันตักใส่นะ
แซ่บปะ
ตักใส่
จำเข้าได้นี่ปลาแดก
เออตักใส่หั่นเอาไว้ตอนมันนะ
ใช่
กดแล้วค่ะตอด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 ขึ้นมา
เอาแต่ตอนมันนะเนาะ
เอาแต่ตอน เฮาเปลี่ยน กล่องเราอยู่ เออนั่นแหละ
โอ้ครับปลาแดกครับพี่น้อง
เออ โอเค ใส่บุกนั้นก่อนก็ได้ยังเค็ม
มันเค็ม มันบ่เค็มดอกปลาแดกเจ้าน่ะ
แล้วก็อูมามิรถแล้วตกลงแล้วถึงจะไปลงคือคนลาวแล้วมันพูดแต่คนลาวจอมได้ ตอนน้อยในนั่นละโอเค
ต้มซะก่อน มันคือจะเอือดๆวะนัวขนาดเลยปลาแดกเจ้าน่ะ
แม่ก็ซื้อมาแต่ว่ามันจากซื้อใช่
โอ้ยเขาใส่ผงชูรสมาเรียบร้อยแล้วแม่เอ้ย
เออกรอบกรอบอีกกรอบอีก
เออเดี๋ยวเขาจะมา
ฝากกันด้วยครับนางเอกใหม่ ช่องบ่เอกจังน้อยสิเฮ็ดช่องแล้วครับพี่น้อง ว่าได้มีรายได้นะครับ เฮ็ดกับข้าวสไตล์บ้านๆช่วงนี้กำลังตกงานครับหนุ่มๆได้สนใจกับนี่ครับ
ช่วงนี้กำลังตกงาน ตกงานว่าต
ตกงานนะครับพี่น้องครับ บริษัท โรงงานปิดครับ
โรงงานปิดค่ะ ได้แล้วได้แล้วนี่
วางใส่นั่นแหละค่ะ
เหลือแต่กลางแล้วนี่
นี่ เอามีมาใส่
บ่ต้องใส่ผักขี้เหล็กก็ได้มั้งแซ่บแล้ว
โอ้ย นี่
มันยังน่ะไอ้ยะ
ผงนัว
เทมาทันละ
อ๋อ
ต้องใส่หลายแซ่บหลายค่ะเด้อใส่หนึ่งช้อนนี่ละค่ะ
เออสองสองสองโอ้ยอย่าลอย
เก่งช้อนเก่ง มันของแท้มันอยู่ในนี่ละอยู่น้ำอันนี้ละ
ปล่อยมันไว้แล้วจะมันกระซิมรสชาติ เด้อยามันตุ๊ดโพดเอาอันนี้ใส่อีกก่อนจังหน่อย
ตุ๊ดอยู่ได้นี่เบิ่งเลยค่ะ
อะไรคือตุ๊ด
เอามันข้นข้น
อ๋อคน
มันข้นเกินไป
ข้นไงนะ
มันข้นน้ำมันข้น น่ะเริ่มตุ๊ดแล้วนี่
เออว่านั่นแหละเขาจะฟังนี่มันตุ๊ดเกินไปนี่ตุ๊ดเกินไป
ตุ๊ดแล้วเราใส่ข้าวเบื่อหลายพี่น้องเอ้ย
ตุ๊ดเกินไปเฮากะพอยังบ่แม่นแนวคนลิ้นปานนั้น
อืม
ทาวขึ้นมากินแม่บางวันที่เข้าของแม่นะคะ
ไม่อย่าง โอ้ยอันนี้เฮา
เออ
น้ำหมอกน้ำหมอก
นี่เลยเนาะ
โอ้น้ำมันเอาไปหอยไปถึงหัวเอาออกแน่โอ้ย
น้ำมันเอาน้ำมันเหรอ
น้ำมันเราทอดอันหมูมาขึ้นนี่ดิ นี่ครับ สมบัติของชาติต้องเสียไปเก็บแล้วครับ ไปแมงวันตอมเลยว่ะโอ้ยของแท้แต่แมงวันตอม
รุ่นนี้นะเปิด
ดูหลาย
หลักกิโลหนึ่งซีมสกลไหมนะ
โอ้ชิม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 ดูชิมดู
ทุกอยู่หั่นก็ได้
เป่าก่อน คือข้าวเบื่อ
เข้มบ่
อยากจางอยู่ จะใส่ผักใส่หยังลงไปจะจางเลย
จางกับน้ำปลา
เกลือบ่
เกลือ
ตัดแล้วเรียบร้อยแล้วนี่ ใส่ผักแหละ
เอา
ซิมมัน ซิม
ซิมเลยเนาะ ใส่หยังแล้วก็ต้องซิม บ่แม่นว่าสิ มันฮ้อนเลยเนี่ย
ฮะ
น้ำปลา น้ำปลา
เออ
เอาบ่วงนะ เอาจองนะ จอง
ก็บอกได้ไหมว่าจางหรือเข้มไหม
เพราะว่าตื่มน้ำลงไป เออ
ใส่น้ำปลาครับพี่น้อง
ร้อยแล้วก็ปรุงมาใส่อัน
เฮ็ดหยัง
เตาว่าง
หนึ่ง
โอ้ย
ทำเรียบร้อยแล้วก็ปรุงไปใส่เตาว่างตรงนั้นด้วยไว้
อ่ะ ซิม ซิม ซิม
เอาคนก่อน คนก่อน
เดี๋ยวคนหลายมันมุน
ให้มันเดือดจักหน่อยก่อน มันยังไม่ได้แตกจากกันเลย
ไฟหมดเลย เปิด แก๊สหมดว่ะ
เบิด มันดี
อ๋อ มันแก๊สหมด
อยู่ถึงๆ ชิมก่อน
ซิม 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 ซิมมันครับพี่น้อง ซิมยังวะ
กับเรียบร้อยแล้ว
คือหยัง
ขาดผงนัวอยู่
เออ แต่ตัวหน้าตัวมันดี ขาดก็ได้
ขาดอยู่ ขาดอยู่สักซ้อนหนึ่งละ
ใส่ได้ไหม
เดี๋ยว
ยังพอได้แซ่บอยู่ก่อนค่ะ
ใส่ผงนัวอีกแล้ว
ยังพอได้แซ่บ
มันทันแซ่บเนาะ
โซเดียม <laughs> บีโซเดียม
กระปุกนี่นะ ก้อยแจ่วเทื่อเดียวเบิดนี่
ว้าว บ่กินได้เป็นเดือน
โอ้ย มื้อนั้นเขาก้อยแจ่วเขาใส่บักซ้อนพูนผู้
เลี้ยงก้อย
ก้อยแจ่วให้เนทกินเลย <laughs> ปรุงแจ่ว โอ้ ปรุงแจ่วมะขามให้เจ้ากินเลยนี่
สมพอว่ามัน
ปรุงมาไว้นี่เลย
เอาละมันปรุง
แม่ซิมดู
เดี๋ยวปรุงมาก่อน
แซ่บแล้วละ ปรุง ปรุง
โอ้ย พี่น้อง
เออ
ครับ
เพื่อนแค่มือนี้
ตักเป็นถ้วยแล้วครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้ว
ไม่ได้ไปไม่มุ่นไป
มานะแม่ มาตักใส่ถ้วยแม่บี มาตักนะแม่ บีมาตัก
นี่แต่ว่าพอ
บีไปตักเอาเร็วพอ แม่บีไปตักแม่
มาแม่ มาแม่
แต่ละคนเฮ็ดนะ
คนเฮ็ดมาตักไป
มึงเลือกตักแต่มันงามๆ เดี๋ยวจะ
เอาได้เดี๋ยวสิคะแนนตกไปนี่ เอาออกลูกเอานี่
เสร็จเรียบร้อยจ้า
ก็ตักกินค่ะ
ไปทำไมน่ะ
มันคือได้บอกเลย มิ้นไปใส่แล้ว มิ้นคือบ่เตรียมบ่วงมาไปแม่ เตรียมจานใส่บ่วงมา
ไปนะ อะไร พริกทำไม
ว้าว พี่น้องครับ ไปเบิ่งกินข้าวครับ พร้อมครอบครัวนะครับ
ปรุงก่อนเด้อ
นี่ครับ
ปรุงก่อนเด้อ ปรุงก่อนเด้อ
คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ว่าหลานสาวบ่าวเอสเฮ็ดคลิป เฮ็ดช่องมันสิเป็นไปได้บ่ครับ มันสิมีคนเบิ่งบ่นี่ <laughs> นะครับ เบิ่งนะครับพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าจังสิมาว่าจะให้หลานเฮ็ดเมนูหยังให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งครับผม มาลาท่านผู้ชมกันเร็ว เดี๋ยวกินก่อน กินก่อน ไปกินแล้วก็จังว่ากัน
ไปอันนี้
อ่ะ ขึ้นมากินบิ
กิน กิน บ่เนี่ย บ่วงออกมาครบ บ่น้อย น้อย บอกบ่น้อย
นี่ครับพี่น้อง โอ้ย เฮ็ดเองแซ่บเองครับ
มันก็แซ่บอยู่ได้ บัดนี้แซ่บบ่ได้ บัดนี้บ่ได้เว้าได้ แซ่บ
เฮ็ดเองแซ่บเอง เฮ็ดเองแซ่บเอง
กินไหมคะ
อ้าว จ้ำ กินดู สด เป็นไงบี เออ นิดหน่อยเดี๋ยวกิน
อร่อยไหม
อร่อย
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
ผ่าน ผ่าน ผ่าน
โอ้
โอ้โห แม่
นี่ครับ
ลุงแม่
โก้เพื่อแม่โบราณก็ได้
ค่ะ คุณยายกินข้าว
อร่อยไหม ค่ะ
บอกคุณยายกินข้าว
อร่อยไหมคะ
อร่อยไหม
นี่ครับพี่น้อง ฝากไว้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
เอานี่กินข้าวก่อน
คลิปหน้าสิให้หลานสาวเฮ็ดหยังก็ติดตามนะครับเด้อ นะครับ โสดนะครับ โสด
อร่อยแล้ว
คลิปหน้าสิให้ผู้นี้ครับ นี่ครับ ผู้แลนนี้กล้องอยู่นี่ครับ เป็นนางเอกนะครับ ในนางเอก นักแสดงสมทบนะครับ นักแสดงสมทบนะครับ
ร้องเพลงอะไรคะ
สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ สมคิด